ก้อยกุ้งพี่น้องเอ้ย ก้อยกุ้งแบบตำเอา หรือว่าแจ่วกุ้งล่ะ แซ่บๆ เหมือนกัน พ่อน้องออมมื้อนี้ นำลูกโดดกระเทียมใส่ลงไป แซ่บ สวัสดีครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อยแซ่บนัวเด้อเพื่อนเด้อ มา มื้อนี้พ่อน้องออมได้เมนูก้อยกุ้งแบบตำ แซ่บๆ เหมือนกัน พ่อน้องออม ซุหม่องซุบ่อน ต่างประเทศในประเทศ เอา ก้อยกุ้งมันจะถือกับตัวนี้ สรท นี่ นำ สุดยอด วาง ตั้งไว้ข้างล่างซะก่อน มันสิขม มา คำใหญ่ๆ คุยเอาพี่น้องบัดนี้ ต่างประเทศในประเทศ แซ่บๆ กันพ่อน้องออม ก้อยกุ้งขาดสะระแหน่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เข้ากันปะ นำ ผักแพว มันเฮาตำเอานี่ หนวดมันบ่ปักพี่น้อง หนวดมันติดไปนำก้านกล้วย มาเด้อพี่น้องเด้อ ต่างประเทศในประเทศ แซ่บๆ ก้อยกุ้ง ลูกโดดใส่ไปนำ นำ หมูลิ้นฟ้าแค่นี่ กินไม่ได้ เดี๋ยว มาเด้อพี่น้องเด้อ ต่างประเทศในประเทศ ได้กินจักเทื่อบ่เนาะก้อยกุ้ง เอฟซีพ่อน้องออมต่างประเทศก็หลายกันเนี่ย คุยเอา คำใหญ่ น้ำ แซ่บ แต่ว่าเผ็ดแต่นายพี่น้องเอ้ย พริกเนี่ย ความหวานบ่ใส่หน่อยเดียว เผ็ดคัก ป๊าด เผ็ดคักแท้วะ ปะโถ ปะโถ หูอื้อไป ออกหูเลยอะ นี่ไม่เผ็ดเลยพี่น้อง โอ้ จนไห้ แซ่บอยู่เลย เผ็ด สีม่วนไป ก้อยกุ้ง เหล้าขาวใส่กัน โอ้ คักปานหยัง เอาแล้วพี่น้อง บ่เบิดดอก กินได้เท่านี้ล่ะ เอา EP หน้าเจอกันใหม่ EP นี้ขอให้พี่น้องปังๆ ทุกช่องครับ สวัสดีครับ